ที่วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาแจกทานหรือทำโรงทานนะฮะให้กับทุกคนได้มาทานฟรีอะไรก็พี่ เอาอะไรก็ได้นะอ่ะพี่ยกร่มไป
พี่ยกรถต่อ ส่วนใหญ่จะเป็นวินนะครับ เพราะวินจะวนไปนะครับเอาไปขายตรงนู้นนะครับกล่องละ20 บาทนะครับ ตอนนี้ก็วนมารับนะครับ
นะครับวันนี้นะครับผมจะมา
อวยพรร่วมอวยพรวันเกิดของคุณแป้งฝุ่นนะครับผม
ช่องใคร
ช่องแป้งฝุ่น
แต่กู เป็นแขกรับเชิญ เฮียจะ
คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มันมีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพสวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องแป้งฝุ่นด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับกองอยู่ข้างหน้านี้นั่นคือข้าวกล่องจำนวนประมาณ400ร่วมเกือบ500กล่องนะครับที่วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาแจกทานหรือทำโรงทานนะฮะให้กับทุกคนได้มาทานฟรีใน เนื่องด้วยในวันคล้ายวันเกิดของผมเองนะครับตอนแรกว่าจะไปทำบุญที่วัดแต่ผมคิดว่าวัดหลายๆคนก็เข้าไปใส่บาตรเข้าไปทำบุญกันเยอะแล้วนะครับก็เลยอยากจะให้พี่ๆน้องๆคนที่ใช้แรงงานทุกๆวันนะครับได้มีข้าวกินสักมื้อหนึ่งก็ถือว่าประหยัดไปเกือบ100แล้วนะวันหนึ่งเนี่ยเกือบ100มื้อหนึ่งเนี่ย100ก็ไม่อยู่นะผมว่านะครับก็นำมาแจกให้กับผู้คน ทุกๆคนดีกว่าเพราะว่าผมเข้าใจนะฮะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันแย่แย่นะครับรวมไปถึงข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพงทำไมถึงน้ำมันแพง เพราะอะไร เพราะใคร ก็รู้อยู่นะ หยอกหยอกหยอก วันนี้มาแจกแล้วร่วมด้วยนะครับทีมงานข้าวขาหมูอาตั้นสนับสนุนโดยพี่ต่อมาสเตอร์ขอบพระคุณมากๆด้วยนะครับที่ร่วมบุญในครั้งนี้แล้วก็ร้านเดอะเมมโมรี่นะครับวันนี้ผมมาแจกอยู่ที่นวนครนะครับร่วมอนุโมทนาบุญด้วยคลิปนี้อาจจะไม่ฮาไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่ได้แน่ๆคือได้บุญร่วมกันอนุโมทนาบุญใครที่ดูคลิปนี้ของแป้งฝุ่นอยู่นะครับขอบพระคุณมากๆกันแล้วกันเดี๋ยวเราร่วมแจกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลาตอนนี้นะครับคุณพ่อผมนะครับเห็นไหมลองเอาตัดภาพไปที่ตอนที่เขาเซ็ตผมดิ นั่นแหละครับเขามีผมแล้วโคตรหล่อเลยไปดูตอนนี้ครับ ต่างจากตอนนั้นไหมครับ
เรียกวินเอาข้าวเรียกวินเอาข้าว ส่วนใหญ่จะเป็นวินนะครับเพราะวินจะวนไปนะครับเอาไปขายตรงนู้นนะครับกล่องละ20 บาทนะครับตอนนี้ก็วนมารับนะครับ ดีกว่าส่งผู้โดยสารนะเพราะว่าวินก็จะเอาไปส่งขายตรงนู้น20 บาทครับ แล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เห็นไหม
อย่าเคลียร์ดีกว่าเดี๋ยวเพี้ยน
แต่ละคนก็ประหยัดไปได้ผมบอกเลยมื้อนึงอ่ะ100 200ต้องมีนะครับเพราะว่ายุคนี้ด้วยเราก็ต้องประหยัดด้วย แล้วก็เราช่วยเพื่อนมนุษย์ได้เราก็ช่วยนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ผมอนุโมทนาบุญให้กับทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ ครับผู้สนับสนุนไอ้เหี้ย มีใครที่ไหนอะ ไอ้สัตว์ไม่มีแล้วทำไปทำมาผู้สนับสนุนกูเริ่มหายหมดแล้ว กะเพรานะ ของผมเมียนะ ของผมเมียนะหรือเป็นรายการ อ๋อไอ้กูซ้อมกัน ซ้อมไม่เฉยๆอ่ะ ซ้อมอะไรเพื่อห้าเพื่อห้า อันนี้อะไรครับ แรกนะ แรกกับข้าวนะอ๋อไม่ใช่ ขาหมูนะ ครับ เอาอะไรลูกพี่ เอาอะไรก็ได้นะพี่ยกลมไป พี่ยกลมต่อ ครับไหนรูปไหนล่ะเอาไหน อันนี้คือขาหมูอันนี้คือขาผม อันนี้ขาหมูอันนี้ขาผม เอาเหรอเอาขาหมูดีกว่านะ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาไม่มา เอาเลยดี ขาหมูไป
จับมือหน่อยดิ
สุดยอด โอ้ย
จำเลย
สุดยอดเลย
เฮ้ยแกบอล
กี่กองกี่กองสองกอง ไปเลยไป ไป ขออิ่มครับขออิ่มนะ ถ้าไม่อิ่มก็ซื้อกินนะ
สวัสดีครับผม นะครับวันนี้นะครับผมจะมาอวยพรร่วมอวยพรวันเกิดของคุณแป้งฝุ่นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับวันนี้คุณแป้งฝุ่นทำอะไรนะครับนี่ลงทานนะครับคุณแป้งฝุ่นนะครับนี่เป็นไงผัดกะเพราผัดใหญ่เลยเป็นไง
ช่องกัน
ช่องแป้งฝุ่น แต่กู เป็นแขกรับเชิญ
เฮียจัด
ถ้ามันฟ้องมามึงก็ช่วยกูออกด้วยแล้วกัน
รับคำขอโทษเป็นเงินสดครับเขาบอกแจกแบบเงียบๆครับนะฮะก็ ไม่มีอะไรจริงๆก็บอกไม่มีอะไรจริงๆแค่แจกข้าวให้ทุกคนนะครับแค่นั้นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดหรอกจริง รอหน่อยนะครับรอหน่อยนะเท่าไหร่นะกล่องเท่าไหร่นะ20 บาท โอ้โหเยอะเลยนะฮะ แล้วก็แม่ค้านะครับ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญและทุกคนก็ได้อิ่มข้าวด้วยนะฮะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับครับพี่ต่อมาสเตอร์นี่กับ ขาหมูอาตัน
อาตัน
อ่านไม่ออกดีกูเนี่ยขาหมูอาตันนะครับผมปกติขายอยู่ไหนพี่ ปากน้ำอยู่ปากน้ำเลยแถว
โลตัสศรีนครินทร์
โลตัสศรีนครินทร์ไม่ได้อวยนะผมมาถึงผมกินเลยอร่อยมาก ข้าวขาหมูแล้วก็ข้าวหมูกรอบหมูแดง น้ำเนี่ยเขาเรียกว่าข้นคากเลยน้ำราดหมูเนี่ยเป็นน้ำอะไรที่ข้นแต่น้ำหลังร้านนี่คือน้ำกระท่อม <laughs> อันนี้จริงเลยนี่เรื่องจริงครับแต่ความปลดล็อกแล้ว เราจะกินน้ำอะไรก็ได้นะครับรอหน่อยนะลูกนะ ครับ อ่ะ โอเคมันก็สำนี้แหละเอาพอสำนี้แหละนะครับอนุโมทนาบุญทุกคนที่เข้ามาดูด้วยผมบอกว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกนอกจากแจกกับแจกเห็นรอยยิ้มแล้วก็ความอิ่มอกอิ่มใจของคนไทยในยุคนี้ยุคที่ข้าวยากหมากแพงผมทำอะไรไม่ได้ครับผมช่วยทุกคนไม่ได้ในประเทศแต่ผมพอที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์ได้ที่ทำให้เพื่อนมนุษย์ยิ้มให้กันสอนลูกสอนหลานสอนน้องสอนพี่สอนพี่ป้าน้าอา ให้เป็นคนรู้จักคำว่าให้ ถ้ารู้จักคำว่าให้ให้อภัยให้ทานให้ความสุขผมรับรองครับว่าประเทศนี้จะมีแต่ความสุขนะครับแล้วก็มีแต่รอยยิ้มต้องเริ่มจากคำว่าให้ก่อน และทุกอย่างจะได้กลับคืนมานั่นคือมิตรภาพ แม่งจบโคตรหล่อเลยสัตว์ <laughs> ไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อยากได้บุญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปหน้า เราจะไปป่วนที่ไหนหลังวันเกิดผม รอชม นะจ๊ะ พี่น้องประชาชน เพื่ออะไรวะไอ้โจ้ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอ่ะเป็นงี้ลูกพี่มึงไล่ออกไอ้เหี้ย